โรคเอดส์ติดต่อได้ทางไหนบ้างวันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพราะว่าโรคเอดส์ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ติดต่อกัน สาเหตุมาจากเชื้อไวรัสนะคะ นี่นะคะ HIV นะคะโรคเอดส์ของเรานะคะ พอผลตรวจเป็นบวกนี่แสดงว่าใช่แล้วนะคะ โรคเอดส์พบครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2524 นะคะในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็พบในกลุ่มของผู้ชายรักร่วมเพศนะคะแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมจากเชื้อนิวโมซิสติสนะคะคารินิโอนะคะคารินิไอก็ได้นะคะผู้ที่สามารถแยกเชื้อไวรัส HIV ได้เป็นคนแรกคือศาสตราจารย์โรเบิร์ตนะคะกาโลจากประเทศสหรัฐอเมริกาและศาสตราจารย์ลุคมอนทาเนียนะคะจากประเทศฝรั่งเศสส่วนในประเทศไทยนะคะก็ พบ เป็นชายอายุ 28 ปี เดินทางไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็มีพฤติกรรมรักร่วมเพศเหมือนกันนะคะโดยมีอาการในปีพุทธศักราช 2526 แล้วก็กลับมานะคะที่ประเทศนะคะ ไทยนะคะแล้วก็มาเสียชีวิตนะคะ ก็มีอาการเริ่มต้นก็ปอดบวมนะคะรักษาตัวครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ปัจจุบันนะคะโรคเอดส์ได้ระบาดไป190กว่าประเทศทั่วโลกแล้วก็คนที่ติดเชื้อแล้วมีถึง60ล้านคนทั่วโลกนะคะในปีค.ศ. 2006 แล้วก็ปัจจุบันยิ่งมีจำนวนคนที่ติดมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นในหลายๆทวีปนะคะดังนั้นเป็นโรคที่ประมาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่ามีการติดต่อกันได้ด้วยนะคะ โรคเอดส์คือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HIV ก็ย่อมาจาก Human Immuno นะคะ Deficiency นะคะ Cancy ก็ได้นะคะไวรัสจัดเป็นไวรัสในกลุ่มรีโทรไวรัสนะคะโดยถือว่าเมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ระยะที่3ของการติดเชื้อ HIV จะเรียกว่าโรคเอดส์โดยสมบูรณ์นะคะคำว่า AIDS AIDS นะคะเป็นชื่อย่อมาจากนะคะคำว่า Acquired นะคะ Immunodeficiency นะคะ Syndrome มีความหมายกว้างๆว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องซึ่งไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดโรคเอดส์เป็นโรคที่เกิดต่อเนื่องจากเชื้อ HIV ซึ่งเป็นระยะที่1ของการติดเชื้อ HIV และมีอาการเพียงเล็กน้อยระยะที่2เป็นระยะเรื้อรังซึ่งระยะนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ 7-10 ปีก่อนจะเข้าสู่ระยะที่3นะคะโดยทั่วไประยะที่3เนี่ยร่างกายจะมีอาการ เกิดจากเชื้อ HIV เองนะคะแล้วก็จากโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะและ จากโรคมะเร็งนะคะ โดยทั้งนี้เหตุผลที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสและโรคมะเร็งมากขึ้นในโรคเอดส์นั้น เป็นเพราะไวรัส HIV ที่เป็นสาเหตุของโรคเอดส์ทำให้ระบบการทำงานของภูมิต้านทานร่างกายลดต่ำลงเนื่องจากเชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T ลิมโฟไซต์ ทำให้ CD4 นะคะเป็นบวกนะคะ CD4 T cell positive นะคะและจะทำลายเซลล์ชนิดนี้ไปเรื่อยๆ เซลล์ชนิดนี้บทบาทสำคัญมากในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังนั้นถ้าร่างกายเสียความสามารถในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆ อย่างรุนแรงผลที่ตามมาก็คือจะติดโรคฉวยโอกาสนะคะ ติดเชื้อโรคฉวยโอกาสชนิดต่างๆ ซึ่งไม่ค่อยเป็นคนในที่ปกตินักนะคะ แล้วก็ อาจจะพบที่แตกต่างเช่นนะคะ เชื้อราในปอดหรือในสมองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องเฝ้าระวังนะคะว่าอัตราการเกิดโรคมะเร็งในผู้ป่วยเอดส์เนี่ยมีมากขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ระบบภูมิต้านทานได้สูญเสียความสามารถในการเฝ้าระวังและกำจัดเซลล์มะเร็งในร่างกายไป โดยเฉพาะมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และก็มะเร็งของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เรียกว่าคาโบซิ ซาโคมานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เกิดตามมาในโรคเอดส์ก็คืออาการผิดปกติทางสมองเกิดจากการที่เชื้อไวรัสตัวนี้ขึ้นไปอยู่ในเซลล์สมองที่เรียกว่าไมโครเกลียนะคะ ซึ่งเซลล์ชนิดนี้จะถูกไวรัสซึ่งเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์บังคับให้เซลล์สร้างสารพิษต่างๆ ออกมาทำลายเซลล์สมองชนิดอื่นๆได้ การทำงานของสมองที่ผิดไปจะสะท้อนออกมาเป็นอาการผิดปกติต่างๆ เช่น ซึม ชัก เอะอะโวยวาย ความจำสมองเสื่อมเป็นต้นนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้ก็เป็นอาการชัดเจนทางสมองนะคะ เนื่องจากว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด CD4 positive T cell เนี่ย มีปัญหาแล้วนะคะ ยังมีปัญหาในระดับของเซลล์แมคโครฟาจนะคะ แล้วก็ dendritic นะคะ dendritic นะคะ เซลล์ไมโครเกลียของสมอง และเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด monocyte นะคะ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็สามารถบอกลักษณะความผิดปกติของไวรัสเอดส์ที่เข้ามาอยู่ในร่างกายได้นะคะโรคเอดส์สามารถติดต่อได้โดยการรับเลือดและสารคัดหลั่งนะคะ secretion นั่นเองนะคะ เช่นน้ำเมือก น้ำอสุจิ นะคะ น้ำเมือกในช่องคลอด น้ำอสุจิ ผู้ที่ติดเชื้อ ซึ่งมีหลายวิธีก็ดังต่อไปนี้ที่ต้องเฝ้าระวังหนึ่งทางการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ทั้งเพศสัมพันธ์ทั้งเพศเดียวกันก็คือชายรักร่วมเพศนะคะ หญิงรักร่วมเพศ หรือการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิง การติดต่อทางเพศสัมพันธ์นี้คิดเป็นอัตราส่วน 78% ของการติดเชื้อ HIV ทั้งหมดถือว่าสูงนะคะ การใช้สารเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นหรือหลอดเลือดโดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ผู้ที่ติดเชื้อโดยวิธีนี้มีประมาณ 20% แล้วก็โดยวิธีการรับเลือดที่มี HIV อยู่แล้วนะคะ หรือเชื้อไวรัสอยู่แล้ว ผู้ที่มีความเสี่ยงในกลุ่มนี้ก็คือผู้ที่ได้รับเลือดเรื้อรังนะคะ ต้องรับบริจาคเลือดเป็นประจำ ได้แก่กลุ่มโรคฮีโมฟีเลียนะคะ และผู้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะจากผู้ที่ติดเชื้อนะคะ ก็มีโอกาสติดเชื้อนี่ประมาณ 1.5% นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะเห็นว่ามีการติดต่ออีกนะคะ ทางอื่นก็เช่น ติดต่อจากแม่ที่ติดเชื้อสู่ลูกนะคะ โดยแม่เนี่ย จะสู่ลูกได้นะคะ โดยผ่านทางรก หรือการที่ทารกกลืนกินเลือดแม่ระหว่างตั้งครรภ์นะคะ หรือการได้รับเชื้อที่อยู่ในน้ำนมแม่ก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์จากอุบัติเหตุทางการแพทย์เช่นถูกเข็มฉีดยานะคะ หรือเข็มเจาะนิ้วผู้ป่วยตำนิ้วโดยบังเอิญนะคะ เจาะเลือดผู้ป่วยแล้วก็มาตำนิ้วนะคะ มา โดนนิ้วของตัว บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำให้ติดเชื้อถึงมีโอกาสน้อยแต่ก็มีรายงานว่าติดอยู่นะคะ ต่อมาก็คือโรคเอดส์ไม่สามารถติดต่อทางยุงกัดนะคะ แต่สัมผัสผิวภายนอกเช่นการจับมือการกอดเนี่ยก็ไม่สามารถติดได้นะคะ แต่เชื้อเนี่ยสามารถปนเปื้อนมาในเลือดในเสมหะนะคะ โดยมากจะเสียชีวิตนะคะ ไวรัสตัวนี้จะเสียชีวิตอยู่ไม่เกิน 24 ชั่วโมง และสามารถถูกทำลายโดยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั่วไป เช่นน้ำยาฟอร์มาลีน น้ำยาแอลกอฮอล์นะคะ การตายของเซลล์ไวรัสเนี่ยก็คืออาศัยความแห้งหรือแสงแดดก็ฆ่าเชื้อได้ให้ตายได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ เรื่องเอดส์ของเรานะคะ ส่วนการติดเชื้อ HIV ทางน้ำตาหรือน้ำลายนะคะ มีโอกาสน้อยนะคะ แต่ก็มีโอกาสติดนะคะ ดังนั้นการจูบปากนะคะ จึงมีโอกาสเสี่ยง นะคะ บ้างแต่ไม่เสี่ยงเยอะนะคะ ต่อเชื้อชนิดนี้นะคะ อาจจะเสี่ยงต่อเชื้อชนิดอื่น การป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ HIV มีหลายวิธีนะคะ ได้แก่เมื่อมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ไม่ใช่สามีภรรยาของตน ต้องใช้ถุงยางอนามัยเสมอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกครั้งก็ต้องพยายามสวมถุงยางอนามัยด้วยนะคะ ถ้ามีการร่วมเพศทางปากและทวารหนักก็ต้องให้ฝ่ายชายเนี่ยใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ ส่วนฝ่ายชายไม่ควรใช้ปากอวัยวะเพศผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยา เพราะอาจมีเชื้อไวรัสน้ำเมือกจากช่องคลอดของฝ่ายหญิงเข้าปากฝ่ายชายแล้วทำให้ฝ่ายชายติดเชื้อได้นะคะ ถึงแม้จะไม่มากเท่าการติดเชื้อจากน้ำอสุจิของฝ่ายชายก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันตัว ต่อมาก็คือการจูบปากกันกับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะ ไม่ทราบว่ามีพาหะนำเชื้อหรือไม่ แต่น้ำลายก็มีโอกาสติดเชื้อไวรัสตัวอื่นๆได้ด้วยนะคะ ถึงจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะคะ แล้วอาจจะมีโอกาสติดเชื้อระบาดอย่างอื่นได้ ถ้าบังเอิญมีแผลในช่องปากนะคะ ก็เป็นทางเข้าของเชื้อไวรัสได้เช่นกันนะคะ อย่าใช้มีการเข็มฉีดยาร่วมกันเข้าเส้นนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เข็มฉีดยาร่วมกันกับผู้อื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดแน่นอนนะคะ เพราะเข็มฉีดยาของใครของคนนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงการสักตามผิวหนังนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ไม่สะอาดและมีโอกาสที่จะฆ่าเชื้อเครื่องมือไม่ดีพอ ในบุคลากรทางการแพทย์ถ้าเกิดอุบัติเหตุเข็มตำนะคะ เข็มแทงจากการไปเจาะเลือดผู้ป่วยแล้วนะคะ ก็ควรได้รับยาต้านไวรัสเอดส์นะคะ ยาต้านไวรัส HIV อย่างทันท่วงทีนะคะ ก็ป้องกันการติดเชื้อได้มากเลยนะคะ ในวิธีนี้นะคะ ปัจจุบันวัคซีนป้องกันโรคเอดส์ยังอยู่ในระยะของการศึกษาวิจัยอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อป้องกัน จึง ต้องป้องกันตนเองด้วยหลายๆวิธีที่กล่าวมาแล้วนะคะแล้วก็ต้องเตือนตัวเองเสมอว่าไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างให้ดูจากภายนอกก็บอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้คนเป็น HIV เนี่ยก็ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งสะอาดก็มีนะคะและอาจจะเป็นคนที่นำพาหะมาสู่เราก็ได้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก่อนแต่งงานกับใครต้องตรวจเลือดผู้ที่มาแต่งงานกับเราเสมอทั้งหญิงและชายว่ามีเชื้อโรคหรือไม่เป็นพาหะของโรคหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ไม่เฉพาะโรคเอดส์นะคะแต่รวมถึงโรคซิฟิลิสโรคไวรัสตับอักเสบด้วย ดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อเป็นเอดส์แล้วนะคะหาความรู้เรื่องโรคเอดส์ให้มากที่สุด ศึกษาวิธีการในการป้องกันการแพร่เชื้อ HIV และเชื้อฉวยโอกาสไปสู่คนอื่นแล้วก็กินยาต้านไวรัสเป็นประจำตรงเวลาและอย่าให้ขาดยานะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูแลตนเองนะคะ แล้วก็ป้องกันตนเองจากการติดเชื้อโรคอื่นๆจากผู้อื่นก็คือเราเนี่ยภูมิต้านทานอ่อนแล้วไม่ควรเข้าใกล้ชิดกับคนที่ไม่สบายนะคะให้ใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลหรือในสถานที่ที่มีคนแออัด แล้วก็ต่อมาก็รักษาสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรงนะคะก็คือว่าในกรณีของผู้ที่ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการรุนแรงนะคะเป็นเวลานาน 7-10 ปีถ้าคนไข้แข็งแรงดีนะคะบางคนก็เป็น10 ปีเลยนะคะดังนั้นการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอเลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่เลิกพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมซะนะคะ แล้วก็หาวิธีคลายเครียดทางด้านจิตใจด้วยเพราะบางคนคิดมากเครียดนอนไม่หลับทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็เชื้อโรคก็บุกเข้ามาได้โดยเฉพาะเชื้อฉวยโอกาสนะคะ เมื่อติดเชื้อแล้วต้องรู้จักวิธีป้องกันการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นด้วยนะคะอันนี้เป็นวิธีการป้องกันนะคะ คนที่ติดเชื้อแล้วสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ตลอดเวลาถึงแม้จะกินยาควบคุมเพิ่มการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสแล้วก็ตามก็ยังสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ดังนั้นคนที่ติดเชื้อแล้วควรมีวิธีปฏิบัติดังนี้ถ้าเป็นเพศชายนะคะก็สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่แฟนของตนนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ดูแลด้านความสะอาดนะคะ ห้ามปล่อยน้ำอสุจิเข้าปากให้อีกฝ่ายกลืนเข้าไปโดยเด็ดขาดนะคะนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่ต้องระวังนะคะในคนที่เป็นอยู่แล้วนะคะ เมื่อผู้ติดเชื้อจะแต่งงานควรแจ้งให้ผู้แต่งงานทราบก่อนว่าตัวเองเป็นผู้ติดเชื้อเพื่อจะได้ปฏิบัติตนในการป้องกันให้ถูกต้องและจะได้เป็นการตัดสินใจของเขาด้วยนะคะไม่ใช่ ไม่บอกเขาแล้วทำให้เขาติดนะคะ การจูบปากกับผู้อื่นก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อแพร่เชื้อได้อาจจะยากอยู่แต่ก็ ถือว่าไม่ควรจะแพร่เชื้อนะคะให้เขานะคะถึงแม้จะมีปริมาณน้อยก็ตามเพราะบางทีผู้หญิงอาจจะมีแผลในช่องปากนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงที่มีการติดเชื้อแล้วก็ต้องใส่ถุงยางอนามัยนะคะให้ฝ่ายชายที่ ร่วมเพศด้วยถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สามีตัวเองนะคะไม่ใช่ผู้ที่ คู่ชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ระวังนะคะการจูบปากแล้วก็ ผู้ที่ติดเชื้อห้ามบริจาคโลหิตให้ผู้อื่นเพราะในเชื้อมีเชื้อไวรัสอยู่แล้วนะคะสามารถทำให้ผู้อื่นติดได้นะคะ ถ้าผู้หญิงติดเชื้อเพศหญิงนะคะผู้ติดเชื้อเป็นเพศหญิงคุณหลีกเลี่ยงการตั้งครรภ์นะคะเพราะการตั้งครรภ์จะทำให้ร่างกายอ่อนแอแล้วก็บุตรที่เกิดมาติดเชื้อจากมารดาได้นะคะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเอาบาปไปให้อีกคนหนึ่งซึ่งต้องเผชิญกับปัญหาของภูมิต้านทานนะคะที่ลดลงอย่างเฉียบพลันสงสารเด็กนะคะเมื่อผู้ติดเชื้อจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลหรือผ่าตัดหรือคลอดบุตรนะคะควรแจ้งให้บุคลากรทางการแพทย์ทราบเพราะว่าบุคลากรทางแพทย์จะได้รู้นะคะแล้วก็ตรวจประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านก็จะได้ใช้เครื่องมือนะคะที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็มีเทคนิคการดูแลการป้องกันการติดเชื้อได้อย่างถูกวิธีนะคะส่วนผู้ติดเชื้อไม่ควรบ้วนปากหรือคากน้ำลายหรือเสมหะทิ้งลงบริเวณที่สาธารณะเพื่อแพร่เชื้อ HIV นะคะให้คนอื่นซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ เขาเรียกว่าต้องมีวินัยนะคะรับผิดชอบร่วมกันกับสังคมต้องมีจิตสำนึกนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นควรใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะเมื่อมีการไอหรือจามนะคะเพื่อป้องกันเสมหะฟุ้งกระจายนะคะละออง เสมหะละอองเชื้อโรคนะคะแล้วก็ป้องกันตัวเราเองด้วยไม่ให้ติดเชื้อจากคนอื่นเพิ่มเติมนะคะเพราะไปในที่ชุมชนอาจจะมีเชื้อโรคมากมายนะคะที่เข้าสู่ทางเดินหายใจเราได้นะคะการใส่แมสจึงเป็นการป้องกันทั้งเราและเขานะคะ โรคจากการติด HIV หรือโรคเอดส์ในปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้โดยวิธีการรักษาปัจจุบันก็ได้แก่การใช้ยายับยั้งการเพิ่มจำนวนของเซลล์ไวรัสหรือยาต้านเชื้อไวรัสนะคะโดยรับทานไปตลอดชีวิต นะคะเขาเรียกว่า NTRI นะคะ Retroviral Therapy นะคะซึ่งเป็นการติดตามผลโดยการเจาะเลือดดูปริมาณเม็ดเลือดขาวดู CD4 positive T cell นะคะว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นับปริมาณไวรัสในเลือดได้โดยตรงนะคะ เขาเรียก viral load นะคะปัจจุบันยาต้านไวรัส HIV มีหลายชนิดหลักในการให้ยาต้านปัจจุบันนะคะต้องใช้ยาอย่างน้อย3ชนิดในกลุ่มยา นะคะ ก็รายละเอียดพวกนี้ไม่ลงลึกนะคะแล้วก็ต้องให้ยาทุกวันและตรงเวลาตามที่กำหนดอย่างเคร่งครัด นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนที่เป็นแล้วต้องพึงระวังนะคะ การให้ยารักษาโรคติดเชื้อที่เกิดจากภูมิต้านทานบกพร่องหรือเชื้อฉวยโอกาสขึ้นอยู่กับผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มชนิดใดเช่นติดเชื้อวัณโรคก็อาจจะต้องให้ยาวัณโรคติดเชื้อราก็ให้ยาต้านเชื้อรานะคะ ถ้าติดมะเร็งก็ต้องให้มะเร็งนะคะยาต้านมะเร็งยารักษามะเร็งตามขั้นตอนของมะเร็งที่กล่าวไว้ทั้งหมดนะคะ การให้ยาต้านไวรัส HIV นะคะอาจจะ ให้ได้ในผู้ที่ติดเชื้อที่มี CD4 นะคะ positive T cell ต่ำมากๆหรือมารดาที่กำลังตั้งครรภ์หรือบุตรที่เพิ่งคลอดออกจากมารดาที่มีเชื้อไวรัสนี้ นะคะก็ ควรได้ยาต้านไวรัสนี้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยนะคะหรือบุคลากรทางแพทย์ที่มีบาดแผลหรือโดนอุบัติเหตุเช่นเข็มตำเลือดผู้ป่วยกระเด็นเข้าตาหรือปากอาจจะต้องได้รับยาต้านไวรัสนะคะ HIV นี้ด้วยนะคะ ก็เป็นการป้องกันไปดูแลกันไปนะคะ ส่วนอาการก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดเหมือนที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ ก็เกิดขึ้นมีโรคเปลี่ยนแปลงระยะเรื้อรังคือระยะที่2เป็นระยะที่มีอาการที่เป็นโรคเอดส์อย่างสมบูรณ์ในระยะที่3นะคะ อาการของโรคเอดส์เหล่านี้จะไม่เหมือนกันในผู้ป่วยแต่ละคน แต่ไม่จำเป็นต้องครบอาการทุกอย่างนะคะ เพียงแต่เล่าให้ฟังไว้ก่อน เช่นนะคะ มีไข้เรื้อรังเกิน1เดือน มีอุณหภูมิร่างกายไม่ต่ำกว่า 37.8 องศา คือตัวร้อนอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะติดเชื้อโรคฉวยโอกาสได้ด้วยนะคะ ไข้บางชนิดนะคะ เช่นวัณโรค แล้วก็โรคฉวยโอกาสอื่นๆนะคะ น้ำหนักตัวนี่ลดลงผิดปกติเลยนะคะ ลดลงประมาณ 10% ของน้ำหนักตัวเดิมภายใน3เดือน โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ว่าทำไมน้ำหนักลด ไอเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ ไอไม่หายนานเกิน3เดือนนะคะ อาจจะเป็นวัณโรคปอดปอดบวมจากเชื้อรา หรือจากเชื้อไวรัส หรือจากการฉวยโอกาสอื่นๆของเชื้อโรคตัวอื่นที่เข้ามาระหว่างภูมิต้านทานเราตกนะคะ ต่อมาจะถ่ายอุจจาระเหลวท้องร่วงท้องเสียโดยไม่ขาดเลยนะคะ ถ่ายเยอะมากนะคะ มากประมาณ เกิน3เดือนนะคะ เป็นอาการของผู้ติดเชื้อในลำไส้นะคะ ต่อมาต่อมน้ำเหลืองเนี่ยโตทั่วตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะต่อมน้ำเหลืองที่ลำคอขาหนีบ เหนือข้อศอกรักแร้มีขนาดใหญ่ผิดปกติ สามารถคลำต่อมน้ำเหลืองได้ชัดเจนนะคะ เป็นเวลานานเกิน3เดือน อาการต่อมน้ำเหลืองโตอาจเกิดจากโรคติดเชื้อฉวยโอกาส หรือโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่พบมากในคนปกติ ต่อมาก็คือโรคติดเชื้อฉวยโอกาสในบางอวัยวะ เช่นลิ้นเป็นฝ้าขาวเรื้อรังนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยโรคเอดส์จะต้องสังเกตตัวนี้เป็นประจำนะคะ ว่าพบได้ง่ายด้วย แล้วก็ติดต่อนะคะ หมายถึงว่า ลิ้นเป็นฝ้าขาวเนี่ยนานเกินกว่า3เดือนนะคะ แล้วก็เชื้อที่พบจะเป็นเชื้อราแคนดิดานะคะ หรือ แอปสไตน์นะคะ บาไวรัสนะคะ หรือ EBV นะคะ โรคมะเร็งบางชนิดก็ทำให้มีก้อนนูนแดงสีม่วง สีแดงปนม่วงนะคะ ขึ้นตามลำตัวนะคะ เป็นอาการของโรคมะเร็งนะคะ คาโปซิคาโนคาโคมานะคะ ซาโคมา คาโปซิซาโคมานะคะ เป็นมะเร็งชนิดสีแดงม่วงนะคะ เป็นก้อนนูนทั่วตัว มะเร็งคาโปซิซาโคมานะคะ ต่อมานะคะ มีอาการทางระบบประสาท เช่นมีอาการชักแขนขาอ่อนแรง ซึมหลงลืมเอะอะโวยวาย โดยที่ไม่มีอาการเหล่านี้มาก่อน อาการเหล่านี้เป็นอาการทางสมองของผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ ที่เรียกว่า AIDS dementia complex นะคะ แล้วก็มีผื่นเชื้อรากากเกลื่อนขึ้นเป็นบริเวณกว้างนะคะ โรคเริมที่เป็นรุนแรงนะคะ เช่นโรคงูสวัดโรคหูด โรคเข้าสุก แผลอักเสบเรื้อรังอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเหงื่อออกตอนกลางคืนมากในกลุ่มนี้ อาการเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการแยกการติดเชื้อระยะที่2 เพราะในระยะที่2ของการติดเชื้อมักไม่ค่อยแสดงอาการออกมานะคะ ดังนั้นจึงพบเจอแล้วในระยะที่2นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้ามีอาการปุ๊บ ถือว่าเราอยู่เข้าข่ายระยะที่2รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเลือดนะคะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญของโรคเอดส์เนี่ยมีนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเสียเนื่องจากติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะ เสียชีวิตเลยนะคะ ในอวัยวะต่างๆ เช่นโรคปอดบวมเชื้อราต่างๆนะคะ วัณโรคแพร่กระจายไปทั่วร่าง โรคติดเชื้อไวรัสอื่นๆ เกือบทุกอวัยวะของร่างกายเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อได้หมด ต่อมาอาจเสียชีวิตได้จากตัวโรคเอดส์เองนะคะ อาจจะเป็นโรคเอดส์เรื้อรังนานเกินไปร่างกายผอมลงเรื่อยๆ การทำงานของระบบต่างๆ เสื่อมไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสมองก็เบลอไปหมด ทางเดินอาหารก็ค่อยๆเสียไปนะคะ อาการทางสมองช่วยตัวเองไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่สามารถสั่งการหรือทำอะไรได้เลย แล้วก็อาจตายจากโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้นะคะ นี่ก็คือภูมิต้านทานเราอ่อนเรามีโอกาสติดเชื้อมะเร็งอยู่แล้ว อันนี้เป็นกลุ่มอาการนะคะของ ความเสี่ยงของกลุ่มมะเร็งกลุ่มเอดส์นะคะ แล้วกลุ่มติดเชื้อฉวยโอกาสทั้งหลายเข้าสู่ระบบร่างกายของคนเป็นเอดส์นะคะ ต่อมาอาหารสำหรับผู้ป่วยเอดส์ที่ควรรับประทานนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ก็ควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย แล้วให้พลังงานสูง เช่นกลุ่มจำพวกโปรตีน โดยเฉพาะปลานมไข่ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ซึ่งอาหารที่ให้ผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยควรเป็นอาหารที่มีอุณหภูมิปกติ ไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัด เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยปากเขาจะมีปัญหานะคะ เจ็บปากง่าย แล้วก็ลิ้นเป็นฝ้าขาวนะคะ เจอของร้อนของเผ็ดจัดอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการผิดปกติได้ด้วยทั้งคลื่นไส้อาเจียนและป้องกันการเจ็บแผลในปาก ส่วนวิตามินที่มีในอาหารนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระสูง เพื่อช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายก็ใช้เช่นกลุ่มพวกผักใบเขียวนะคะ ผักสีเหลือง แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ข้าวซ้อมมือข้าวกล้อง ก็เป็นแหล่งอาหารที่มีใยอาหารที่ช่วยขับถ่ายปกติ เพราะว่ากลุ่มของคนไข้โรคเอดส์เนี่ยมักมีปัญหาท้องเสียนะคะเรื้อรัง ดังนั้นการเพิ่มกากใยอาหารให้ กับ เนื้อนะคะ เนื้อของอุจจาระออกมามีมวลน้ำหนักมากขึ้น ก็จะช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้นะคะ ขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วย รวมถึงพวกธัญพืชหรือเมล็ดพืชอาหารต่างๆนะคะ ควรปรุงแบบสดใหม่ แล้วก็สุกนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอ แล้วก็ป้องกันโรคท้องเสีย ป้องกันอาการปวดท้อง ซึ่งเป็นอาการ ที่จะต้องมีคู่กันกับคนไข้ของโรคเอดส์นะคะ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้ออื่นๆเพิ่มขึ้นจากอาหารนะคะ เพื่อเรียกว่าเป็นเชื้อฉวยโอกาส กลุ่มอาหารที่นานไว้แล้วหมักหมมไว้แล้วนะคะ แปรรูปต่างๆอาจจะทำให้มีเชื้อรามากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อรา ในภูมิต้านทานที่ ต่ำลงของคนไข้โรคเอดส์อยู่แล้วนะคะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคเอดส์ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็ได้แก่อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เช่นสุราไวน์เบียร์นะคะเพราะจะไปทำลายวิตามินตัวดีที่ร่างกายได้บริโภคเข้าไปทำให้ร่างกายทรุดโทรมต่อมาควรงดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดเพราะว่าปอดไม่ดีอยู่แล้วไปสูบเพิ่มก็ยิ่งทำให้ปอดหนักไปอีกนะคะสูญเสีย ศักยภาพในการ ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายนะคะ ต่อมาก็คือลดอาหารจำพวกน้ำตาลของหวานเค็มจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดเครื่องปรุงรสที่จะทำให้ท้องเสียนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ โรคระบบทางเดินอาหารแปรปรวนทั้งระบบประสาทและระบบทางเดินปัสสาวะด้วยเสียสมดุลทั้งอิเล็กโทรไลต์ด้วยนะคะ งดอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สเช่นน้ำอัดลมของหมักดองเพราะจะทำให้ผู้ป่วยมีภาวะอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ดิบๆเช่นอาหารทะเลปลาร้าไข่ลวกปลาดิบจะทำให้ผู้ป่วยท้องเสียนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆต้องเอาใจใส่นะคะก่อนที่จะให้ผู้ป่วยบริโภคควรเป็นอาหารปรุงสุกสดใหม่นะคะอย่าทิ้งไว้นานนะคะระวังเชื้อราด้วยอันนี้ก็คือข้อแนะนำเลยนะคะของการดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์อาจจะเยอะนิดนึงแต่ก็เป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหา นะคะแล้วก็เป็น โรคที่กำลัง ระบาดค่อนข้างสูงในกลุ่มทั้งวัยเรียนนะคะวัยรุ่น นะคะโดยที่ไม่รู้ทันโรคเหล่านี้เราก็ต้องป้องกันกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นอนของเราเนี่ยติดหรือเปล่า เราก็ต้องรู้จักป้องกันตนเองกันนะคะเพราะว่าโอกาสเสี่ยงเรามีสูงมากนะคะเดี๋ยวนี้จากการมีเพศสัมพันธ์นี่แหละ นะคะส่วนเรื่องเลือดแม่จากแม่สู่ลูกเนี่ยก็มีวิธีการป้องกันอยู่ สำหรับวันนี้เนื้อหานะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องไวรัสก่อให้เกิดโรคอะไรบ้างไม่มากก็น้อยก็ติดตามหมอปอได้ นะคะ ที่ Hug Health and Herb นะคะ YouTube แล้วก็ Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อเข้ามาสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพกันได้นะคะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็รวบรวมมานะคะค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะนิดนึงอาจจะมีคำศัพท์บางตัวที่ยากก็ไม่ได้อธิบายลงลึกนะคะแต่ว่าเอาไว้อ้างอิงนะคะว่าค้นคว้ามาแล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของทุกคนให้ห่างไกลจากโรคไวรัสทุกประเภท แล้วก็ทานอาหารให้เป็นยาแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง รู้ให้ทันแล้วก็ดูแลคนที่ป่วยที่เรารักให้เป็นเพื่อให้ระยะเวลาของการป่วยเนี่ยลดลง หายเร็วขึ้นแล้วก็กลับมาทำมาหากินมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายได้นะคะก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ถ้าคิดว่าดีกดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าใช่แชร์ให้หน่อยเป็นสะพานบุญช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ